ครับวันนี้ก็มาอัปเดตลูกไก่หน่อยนะครับลูกไก่ตอนนี้ก็ นี่นะครับเยอะเลย ตัวนี้สีสวยมากนะครับ แต่ว่านิ้วเสียดายนิ้วนิดเดียวนะครับ สีเนี่ยเป็นสีทองอ่อนนะครับไม่เป็นไรเลี้ยงไว้ดูนะครับ ก็ตัวเมียสร้อยคอทองทองทั้งนั้นเลยนะครับพวกนี้ พาเมียออกมาหากินแล้วนะครับตอนนี้ เจ้าอินทรีทองนะครับเด็กๆนะครับก็ หลากหลายมากๆเลยอันนี้สีอ่อนนะครับเนี่ย สีตัวนี้สวยหวานเจี๊ยบเลยเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับอันนี้ตัวเมีย พวกนี้สร้อยคอทองนะครับ เน้นเลี้ยงไว้ดูแล้ว เด็กๆเพียบเลยนะครับตอนนี้ นี่คือเด็กๆนะครับ ครับนี่เป็นการใช้พื้นที่เล็กน้อยแต่คุ้มค่านะครับ ผมก็ตอนกลางคืนเนี่ยก็คือไม่ได้กกไฟนะครับรุ่นนี้ ผมให้เขากกกันเองนะครับรุ่นนี้ก็อาจจะกกไฟหน่อยแรกเกิดนะครับ หลังจากนั้นก็จะปล่อยลงแกบแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการอนุบาลเด็กๆนะครับ สำหรับแก๊งที่โตมาหน่อย ก็ปล่อยแล้วนะครับหลุดออกมาบ้างก็ปล่อยธรรมชาตินะครับ แต่ก็ แข็งแรงดีทุกตัวอยู่นะครับ นะครับ กินแบบบุฟเฟ่ตัวนี้สวยเลยนะครับหัวงอก สีเหลืองทองเลยนะครับ ก็เก็บไว้ดูนะครับ ขายบ้างดูบ้างนะครับธรรมดา ตัวนี้นิ้วเกนิดนึงนะครับ นี่สีเหลืองทองหัวงอกนะครับ ประดับบารมีสีเหลืองนะครับเนี่ย แทงสีเรียบร้อยหมดแล้ว